ช่วงแรกๆก็มีบ้างครับผมว่าทำไมมันต้องเกิดกับเราแต่ก็พอนึกไปนึกมามันก็เหมือนว่าเราก็กลับไปทำอะไรแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วคือสำหรับผมคือถ้าเขาไม่แคร์หรือว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้แคร์ผมผมก็ไม่ควรที่จะไปแคร์เขาถ้าคือถึงเราเป็นแบบนี้คือเรายังได้ช่วยเหลือคนอื่นก็รู้สึกดีใจมากแล้วครับผมคือถึงเราจะไปช่วยไหนไม่ได้เราอะไรไม่ได้เราก็ยังเป็นแบบแรงกำลังใจแรงผลักดันให้คนอื่นเขาสู้ชีวิตต่อได้
ย้อนกลับไปเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ มีเด็กชายคนหนึ่งที่ประสบอุบัติเหตุถูกไฟฟ้าแรงสูง สองหมื่นสองพัน โวลต์ ช็อตอย่างรุนแรงจนสุดท้ายต้องตัดแขนตัดขาเพื่อรักษาชีวิตตัวเองเอาไว้ ตัดภาพมาที่ปัจจุบันครับ เด็กชายคนนั้นนายภราดรรุ่งเรืองหรือว่ากอล์ฟกลายเป็นเด็กหนุ่มวัย สิบแปด ปีที่ยึดอาชีพนักสตรีมเกมหารายได้ให้กับตัวเอง จากที่มีผู้ติดตามหลักสิบหลักร้อยคน แต่ตอนนี้กอล์ฟโนแฮนด์ชาแนลครับมีผู้ติดตามเกือบ สามแสน คนเข้าไปแล้ว กอล์ฟเองยังได้รับเชิญจากพรรคไทยสร้างไทยครับเข้ามาอยู่ในทีมยุทธศาสตร์ด้าน อีสปอร์ต เพื่อหวังจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังท้อแท้กับชีวิต วันนี้ทีมงาน Matichon ได้มีโอกาสบุกบ้านของกอล์ฟโนแฮนถึงอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อเปิดใจไอดอลของคนสู้ชีวิตแบบเจาะลึกกัน ไปติดตามชมเลยครับ
ชีวิตวัยเด็กก็เป็นเด็กร่าเริงครับผมติดเพื่อนแล้วก็ช่วยวันหยุดก็จะช่วยยายขายของครับผม คือถ้าหยุดเสาร์อาทิตย์ก็จะไปช่วยยายขายของหรือว่าถ้าหยุดวันจันทร์หรือว่าวันวันว่างที่ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์ก็จะไปเล่นกับเพื่อนอยู่กับเพื่อนครับผม เริ่มสนใจด้านเกมตอนเกิดอุบัติเหตุครับเพราะว่าก่อนที่ผมจะเกิดอุบัติเหตุผมยัง ไม่เล่นเกมครับผมยังไม่ติดมือถือตอนนั้นผมติดเพื่อนครับ เมื่อหกปีที่แล้วช่วงนั้นผมเป็นวันสอบครับผมแล้วคือ วันมันเป็นวันหยุดของผมแล้วเป็นวันสอบของม.ปลายผมหยุดคราวนี้ผมก็เลยไปช่วยยายขายของไปช่วยยายขายของแล้วก็ไปเจอเพื่อนที่อยู่ห้องเดียวกันก็ขายของเหมือนกันเพราะว่าร้านอยู่ใกล้กันครับผมร้านอยู่ติดกัน ก็ตอนเย็นก็ชวนกันไปนัดกันไปว่าจะไปตกปลาตอนเย็นด้วยกันก็ พอหลังจากพายายมาส่งบ้านเสร็จปุ๊บนัดกันแล้วก็เลยถือเบ็ดออกไปข้างนอกไปหาเพื่อนด้วยกันครับออกไปแต่ยังไม่ทันถึงเพื่อนแล้วก็มันมีเสาไฟต้นหนึ่งเป็นเสาไฟแรงสูงเป็นต้นท้องช้างครับผมคือเสากลางมันหักแต่ว่าเสาสายมันห้อยตกท้องช้างเหมือนว่าห้อยประมาณหน้าหน้าอกถ้าตอนนี้ก็เป็นหน้าอกของผู้ใหญ่ก็อยู่ๆผมเดินไปอยู่ๆก็ระเบิดเลยคือก็ไม่รู้ว่าโดนท่าไหนครับหลังจากนั้นคือระเบิดแล้วผมก็ไม่รู้สึกตัวเลยคือก็รู้สึกตัวอีกทีก็สองสามอาทิตย์คือไปอยู่โรงพยาบาลแล้วครับ คือตอนฟื้นขึ้นมาก็เหลือแขนข้างขวาข้างเดียว ตอนนั้นที่รู้สึกตัวคือเหลือแขนข้างขวาข้างเดียว ยังไม่ค่อยรู้สึกตัวอะไรดีมาก คือช่วงนั้นก็ เหมือนเราก็ไม่ค่อยไหว คือเราก็ไม่ค่อยรู้ว่าคือเราจะรอดไหม คือตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยรู้สึกอะไรมากเท่าไหร่ แขนข้างซ้ายออกแล้วแต่คือเหลือข้างขวา ใช่ข้างขวาคือมาตอนจะตัดตอนที่เรายังรู้สติ แล้วก็มาบอกเราว่าต้องเสียสูญเสียแขนข้างขวาอีกข้างหนึ่งนะ
อือฮึ
มันจะรับได้ไหมอะไรไหมเขาก็มาถามแม่แม่ก็บอกโอเคค่ะเพราะว่ามันต้องยื้อชีวิตเพราะว่าถ้าไม่ตัดแขนมันก็จะติดเชื้อมันจะลามติดหมอเขาบอกหมอเขายื้อเต็มที่แล้วแต่มันก็ต้องตัดตอนที่โดนไฟฟ้าผมอายุสิบสามปีครับ
อืม
ก็เปลี่ยนแปลงเยอะแล้วครับผมก็เปลี่ยนแปลงสูงมากก็เยอะเลยตั้งแต่โรงพยาบาลก็เข้าเองไม่ได้ทำอะไรเองไม่ได้ก็รู้สึกแย่นิดหนึ่งแล้วก็พอกลับบ้านมาก็ ต้องเหมือนว่าต้องให้คนอื่นคอยดูแลคอยให้คนอื่นมาช่วยเหลือ แล้วก็ อะไรที่ทำได้ผมก็จะทำก็ช่วงแรกก็จะมีรู้สึกต้องต้องเย็นเหมือนว่าแบบมันไม่เป็นตัวของเราคือเราต้องให้คนอื่นมาช่วยแล้วก็แบบเราเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาช่วยอยู่ก็คือแบบต้องให้คนอื่นมาช่วยแล้วเราก็มาเป็นแบบนี้คือก็รู้สึกไม่ค่อยดีสำหรับเราอะผมช่วงแรกก็มีบ้าง แล้วก็ รู้สึกเครียดแม่ก็เลยซื้อแบบ iPad iPad เล่นโทรศัพท์อะครับก็แล้วก็ปากกามาลองให้คาบ ตอนแรกก็ใช้หมอนวางตักนั่งนั่งขัดสมาธิแล้วก็เอาหมอนวางไว้บนตักแล้วก็เอา iPad วาง แล้วก็ก้มเอาปากกาคาบ เล่นกับ iPad แล้วคราวนี้เหมือนว่าเราเล่นไปเรื่อยๆมันก็มีปวดคอบ้างมีปวดหลังบ้างเพราะเราต้องก้มหน้าลงอย่างเงี้ย
อืม อา ๆ ครับ
แม่ก็เลยซื้ออุปกรณ์คือซื้อโต๊ะ
อืม
ตอนแรกก็ซื้อโต๊ะมาตั้งเลยครับผมซื้อโต๊ะมาตั้งเล่นก็เล่นกับเพื่อนปกติเล่นกับ เพื่อนแล้วก็คนแถวบ้านแต่พอเล่นไปเล่นมาเพื่อนก็เพื่อนที่เรียนด้วยกันหรือว่าอยู่ด้วยกันก็ชวนกันไปเล่นเกมอื่น
อืม อืม
ก็เล่นไปเรื่อยๆครับผมเล่นไปเรื่อยหลังจากนั้นก็เริ่มติดเกมเริ่มติดเกมเหมือนว่าติดโลกในเกมแล้ว ช่วงแรกๆก็มีบ้างครับผมว่าทำไมมันต้องเกิดกับเราทำไมต้องเป็นแบบนี้ถ้าย้อนกลับได้มันก็คงจะดีแต่ก็พอนึกไปนึกมามันก็ เหมือนว่าเราก็กลับไปทำอะไรแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วคือมันมาจุดๆนี้แล้วเราก็ อยู่ต่อไปครับผมคือมันย้อนกลับแก้ไขอดีตไม่ได้แล้วครับ เพราะคนในบ้านด้วยส่วนหนึ่งก็คนในบ้านคนในครอบครัวที่คอยดูแลเราคอยให้กำลังใจเราหรือว่าคอย คอย ช่วยเหลือเรามาตลอดครับผมหลายๆคนที่คอยให้กำลังใจด้วยครับ เริ่มจากการ cast เกมคือช่วงนั้นผมเป็นคนติดเกมแล้วมันก็รู้สึกว่าบางวันก็น่าเบื่อบางครั้งเล่นไปมาเล่นมามันก็เบื่อเบื่อ ก็เลยถามน้าว่าอยากมีงานทำไหมอยากทำงานงานอะไรก็ได้ที่ผมทำได้ ให้เป็นยามก็ได้อะไรก็ได้คือตอนนั้นก็รู้สึกน่าเบื่อมากคือแบบอยากออกจากบ้านบ้างอยากออกจากห้องบ้างอยากทำงานช่วยเหลือตัวเองคือเป็นคนไม่ชอบให้ใครมาช่วยอะไรครับ ก็น้าก็เลยหางานให้น้าก็บอก เองจะเป็นสตรีมไหมเพราะเองเป็นสตรีมเองได้เป็นกำลังใจคนอื่นด้วยรายได้น้าไม่รู้หรอกว่าได้เท่าไหร่เพราะน้าก็ไม่รู้เรื่องนี้แต่คือเองอ่ะจะได้แบบเปิดตัวให้คนอื่นด้วยเป็นกำลังใจคนอื่นหลายๆคนที่แบบรู้สึกท้อแท้ด้วย ใช่ ครับผมความใฝ่ฝันวัยเด็กสำหรับผมก็อยากเป็นนักฟุตบอลครับผมน้าก็ยุยงส่งเสริมให้ ใช่ครับ คือผมเกิดอุบัติเหตุเลย เปลี่ยนฝันต้องเปลี่ยนฝัน ก็อยู่ที่ว่าบางคนว่าเขาจะรับได้ไหมครับผมยากไหมคือสำหรับผมอะผมไม่ยากนะผมไม่คิดว่าแบบเฮ้ยเขามาบูลลี่เขามาบูลลี่แล้วเราต้องแบบมานั่งแบบเอามาคิดน้อยใจมาคิดแบบเสียใจต้องมาแบบ คิดอย่างนู้นคิดอย่างนี้เราผมเป็นคนไม่ใช่แบบนั้นคือผมเป็นคนช่วยเหลือตัวเองคือสำหรับผมคือถ้าเขาไม่แคร์หรือว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้แคร์ผมผมก็ไม่ควรที่จะไปแคร์เขาถ้าเหมือนว่าเขามาด่าผมอะไรหรือว่ามาบูลลี่หรือว่าอะไรคือ พิมพ์มาที่เหมือนว่าเขาไม่แคร์เราก็ไม่ควรไปแคร์เขาคือส่วนหนึ่งมันจะเก็บมาเป็นแบบอัดอั้นของเราด้วยคือมันจะทำให้เรารู้สึก ไปต่อไม่ได้นะเมื่อเรารู้สึกเก็บเอามาคิดมากแต่คือ เขาจะไม่คิดเหมือนเราคือเขาแค่พูดไปอย่างนั้นแต่เขาไม่รู้สึกอะไรแต่คือสำหรับเราถ้าเราเป็นคนเก็บมาคิดเราจะรู้สึกครับผมแต่เลือกที่จะปล่อยมันดีกว่าคือเขาไม่แคร์เราก็ไม่ควรไปแคร์เขา อ๋อรู้สึกดีใจที่เราได้เป็นแรงผลักดันได้เป็นกำลังใจให้คนอื่นคือก็มีหลายคนที่เรารู้สึกดีใจที่เราได้เป็นแรงกำลังใจให้คนอื่นหลายๆคนแล้วได้เป็นแรงผลักดันให้เขาลุกขึ้นสู้ต่อ ก็รู้สึกดีใจครับผมแล้วก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองที่ว่ามาถึงมาทำทำมาถึงได้ทุกวันนี้ครับผมคือไม่คิดว่าจะทำได้ขนาดนี้ครับ รายได้ผมสำหรับผมก็ไม่แน่นอนครับจะอยู่ที่ห้าหลักต่อเดือนครับ เราก็รู้สึกดีใจครับผมที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมไทยสร้างไทยที่เราได้เป็นส่วนร่วมคือ ช่วยประโยชน์หลายๆอย่างของ ทีมไทยสร้างไทยได้แบบเหมือนช่วยเรื่องเกี่ยวกับคนพิการช่วยเกี่ยวกับอีสปอร์ตคนพิการอะไรประมาณนี้ เกี่ยวกับการ stream ครับผมก็ได้มีโต๊ะเก้าอี้ก็ช่วยส่งเสริมอุปกรณ์การ stream เกมให้ ก็รู้สึกดีใจครับผมแล้วก็ภูมิใจตัวเองที่ได้แบบเป็นแรงผลักดันให้คนอื่นที่ได้ช่วยเหลือคนอื่นคือถึงเราเป็นแบบนี้คือเรายังได้ช่วยเหลือคนอื่นก็รู้สึกดีใจมากแล้วครับผมคือถึงเราจะไปช่วยไหนไม่ได้เราอะไรไม่ได้เราก็ยังเป็นแบบแรงกำลังใจแรงผลักดันให้คนอื่นเขาสู้ชีวิตต่อได้ เราก็ไม่รู้อีกว่าอนาคตของเรามันจะเป็นอะไรกับชีวิตเราอีกคือเราแค่ทำตรงนี้ให้ดีดีกว่าและทำวันพรุ่งนี้ให้ดีคือถ้าวันนี้เรายังมีชีวิตหรือว่าเรายังมีค่าอยู่เราก็ทำตรงนี้ให้ดีที่สุดแค่นั้นครับ
ทีนี้อยากให้ฝากข้อคิดดีๆครับ กับทัศนคติในการที่ใช้ชีวิตแบบสู้ชีวิตอะเป็นคนสู้ชีวิตไม่ย่อท้อต่อโชคชะตา
ครับผม
อยากให้ฝากถึงคนที่เขาเขาอาจจะกำลังดาวน์อยู่กำลังย่ำแย่อยู่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ฝากช่วยปลุกกำลังใจเขาหน่อยครับ
ก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ด้วยครับผมคือชีวิตเราก็ก็มีล้มบ้างมีอะไรบ้างเราก็ลุกขึ้นได้เสมอครับผมอยู่ที่ว่าเราจะก้าวเดินมันผ่านตรงนั้นไปได้ไหมคือถ้าเราลุกลุกขึ้นสู้เราก็จะผ่านตรงนั้นไปได้ครับผมขอแค่คุณลุกขึ้นสู้แค่นั้นเองครับก็อยากให้ทุกคนลุกขึ้นสู้ไปด้วยกันครับผมสู้ๆ